ซึ่งหากไปดูประวัติของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานะคะนับตั้งแต่เข้ายึดอำนาจรัฐประหารเมื่อวันที่ ยี่สิบสอง พฤษภาคมปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาก็ยังทำหน้าที่ผู้บัญชาการทหารบกอีก สี่ เดือนค่ะแต่หลังเกษียณอายุราชการก็นับว่าตลอด ห้า ปีพลเอกประยุทธ์นั้นต้องรับหน้าที่เป็นหัวหน้าคสช.ควบคู่ไปกับการทำหน้าที่นายกรัฐมนตรีค่ะ
ถึงวันนี้นะคะพลเอกประยุทธ์กำลังเป็นนายกรัฐมนตรีจากการเลือกตั้งแล้วก็ถือว่าเป็นนักการเมืองที่มีอดีตเป็นนายทหารระดับสูงจากผู้นำกองทัพที่ผ่านร้อนผ่านหนาวมาหลายตำแหน่งแล้วและยังเป็นคีย์แมนที่ครบเครื่องไม่ว่าจะเป็นบู๊และบุญในตำแหน่งราชการค่ะ บิ๊กตู่หรือว่าลุงตู่นี่เป็นชื่อเล่นของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานะคะเดิมเป็นคนโคราชเกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด มีนาคม สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเจ็ดเป็นเด็กมัธยมศึกษาจากโรงเรียนวัดนวลนรดิศจากนั้นเข้าศึกษาเป็นนักเรียนเตรียมทหารรุ่นที่ สิบสอง และเป็นนักเรียนนายร้อยพระจุลจอมเกล้ารุ่นที่ ยี่สิบสาม ชีวิตราชการเริ่มมีบทบาทเข้ามาคุมกำลังหลักในปี สองพันห้าร้อยสามสิบสาม ด้วยตำแหน่งผู้บังคับกองพันทหารราบที่สอง กรมทหารบกที่ ยี่สิบเอ็ด รักษาพระองค์ ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด ขยับขึ้นเป็นผู้บังคับการกรมทหารราบที่ ยี่สิบเอ็ด รักษาพระองค์และเติบโตเป็นผู้บัญชาการกองพลทหารราบที่สอง รักษาพระองค์ในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบหก ซึ่งถูกขนานนามว่าเป็นถิ่นบุรพาพยัคฆ์ ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า พลเอกประยุทธ์เข้ามารับหน้าที่เป็นแม่ทัพภาคที่หนึ่ง คุมกำลังหลักในพื้นที่กรุงเทพมหานครและ ยี่สิบหก จังหวัดภาคกลาง ขณะที่ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ขึ้นเป็นเสนาธิการทหารบกตามด้วยตำแหน่งรองผู้บัญชาการทหารบกก่อนได้รับความไว้วางใจเป็นผู้บัญชาการทหารบกในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ในยุครัฐบาลพรรคประชาธิปัตย์ ปฏิเสธไม่ได้นะคะว่าพลเอกประยุทธ์ต้องตัดสินใจยึดอำนาจรัฐประหารด้วยปัจจัยทางการเมืองหลากหลายเหตุผลโดยเฉพาะเหตุผลที่สืบเนื่องให้ประเทศต้องหยุดชะงักเมื่อวันที่ ยี่สิบสอง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด จากนั้นก็ดำรงตำแหน่งหัวหน้าคสช.ควบคู่ตำแหน่งนายกรัฐมนตรีตลอด ห้า ปีที่ผ่านมาค่ะ